โอ้กระแสข่าวโควิดมันยิ่งมาใหญ่โตมากมายไก่กองขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นใครจะไปไหนมาไหน ใครจะเกี่ยวข้องกับอะไรต่ออะไรใครก็ตามเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นอีกเท่าตัวเด้อ เมื่อวานนี้มีแต่กระแสข่าว ที่ไหนที่ไหนก็ โควิดในกรุงเทพก็ ตอนนี้ก็น็อกดาวน์แล้วบอก ล็อกดาวน์มา ไม่ออกไอ้ไอ้พวกไอ้พวกโรงงานนี่ถูกล็อกดาวน์หมด ตอนนี้กลัวไอ้พวกโรงงานเนี่ยถูกล็อกดาวน์แล้วมันไม่มีไม่มีงานทำจะหลั่งไหลออกมาต่างจังหวัดหรือเปล่า ใช่ไหมในอุดรก็ก็เกิดติดกันมาก็ล้วนแต่มาจากกรุงเทพทั้งนั้นแหละ ทีแรกเองหลวงพ่อก็ว่า จะเข้ากรุงเทพเลย วันที่สิบเอ็ด จะไปจะไปส่องกล้องที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธ ในวันที่สิบสาม สิบสี่ ทางนู้นก็โทรมาโอ้หลวงพ่อไม่ต้องมาเด้อว่ะ นี่มีมีมีรอบตัวมีแต่โควิดไปหมดเลยหลวงพ่อเลื่อนไปเลยตอนนี้ นัดหมอไว้แล้วหมอก็ยังบอกให้ ไม่ไม่ต้องมาเลยใครก็กลัวเลยตอนนี้ ว่าจะไป พรเจริญงานหลวงปู่สมภารอ้าวว่าโควิดระบาดเข้าไปที่นู่น อุดรก็ระบาดที่นู่นก็ระบาดที่นี่ก็ระบาด เพราะนั้นเหมือนเหมือนกับอยู่รอบตัวของเราไปหมดเลยอ่ะนะ รอบตัวของเรามีแต่โควิดทั้งนั้นเพราะนั้นใครจะทำอะไรไปเกี่ยวข้องกับใครอะไรต่ออะไร ให้ระมัดระมัดระวังที่สุดเลย พวกในวัดถ้าไม่จำเป็นที่จะออกไปเกี่ยวข้องข้างนอก ก็ไม่น่าจะออกไปเกี่ยวข้องนะ เพราะเรากังวลอยู่เหมือนกันนะถ้า ถ้าในวัดเนี่ยมันเกิดขึ้นมามีมีสักคนหนึ่งขึ้นมาแต่ปิดวัดไม่ให้ใครไม่ให้ใครออกใครเข้าเลยเนี่ยตอนนี้แต่ จะมีอะไรกินกันหรือเปล่าเนี่ยหน้าตาเหลืองเลยเลย เออ จะอดกันตายก็ไม่รู้แหละบ้าเนี่ย เพราะฉะนั้น เรียกว่าตัวใครตัวมันก็ดูตัวของตัวเองให้ระมัดระวังที่สุด พร้อมก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมที่จิตที่ใจด้วยนะ ไม่ใช่ระมัดระวังเลยแต่ข้างนอกอย่างเดียวแต่จิตใจไม่สนใจไม่ใส่ใจเวลามันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยจิตใจมันไม่มีหลักยึด มันจะว้าเหวที่สุดเลยนะเอ่อมันจะขวัดแกว่งดิ้นรนทุรนทุรายด้วยความทุกข์มากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นจิตที่ไม่มีไม่มีหลักยึดเนี่ยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาหรือเวลามีภัยอันตรายเข้ามาถึงตัวแล้วนั่นแหละจะทุกข์ที่สุดเลย เพราะจิตใจมันไม่มีไม่มีหลักยึดมันก็มีแต่ความว้าเหวมีความ ขั้นค้ามีแต่ความยำเกรงมีแต่ความ สดสยอง อยู่ตลอดเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าตายไปตอนนั้นเนี่ยโอ้ยไม่รู้ว่ามันจะลงต่ำขนาดไหนนะ เพราะจิตที่เศร้าหมองขุ่นมัวมันเป็นมันเป็นตัวตัวชี้บอกเลย ทางที่เราไปเนี่ย มันจะไปไหนจิตที่เศร้าหมองขุ่นมัวไปมันไม่มีไปที่ผ่องใสที่เบิกบานหรอกมันก็ไปที่เศร้าหมองขุ่นมัวแหละและที่ไหนที่มันเศร้าหมองขุ่นมัวมันก็ลงต่ำเท่านั้นแหละ ภพภูมิก็เป็นภพภูมิที่ต่ำทรามลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเอาถ้าเราเตรียมพร้อมไว้ เตรียมพร้อมลงไปที่จิตที่ใจเพราะใจมันเป็นของอบรมได้ ใจจิตใจถ้าอบรมดีแล้วด้วยสมบูรณ์ด้วยด้วยข้ออรรถข้อธรรมแล้ว แต่ภายนอกเราป้องกันจนสุดวิสัยของเราแล้วเนี่ย มันยังมันยังเป็นอยู่มามันแม้จะตายก็ตามเถอะ เพราะเราได้ทำหน้าที่ของเราเองแล้วคือการป้องกันคือการดูแลรักษา อย่างสุดกำลังความสามารถของเราแต่ถ้ามันมันมันเป็นขึ้นมาเนี่ยมันเกินกำลังที่เราจะดูแลรักษาหรือป้องกันได้เอออันนั้นมันก็ถึงที่สุดเพราะแต่เพราะชีวิตทุกชีวิตมันมีถึงที่สุดทั้งนั้นเนี่ยก็เรียกว่ากรรมมาถึงแล้ว เราก็ปล่อยวางมันจิตใจมันก็มีความเบิกบานทั้งนั้นแหละถ้าจิตใจมันเบิกบานผ่องใสด้วยธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วมันจะอยู่มันก็เบิกบานมันจะไปมันก็เบิกบานเพราะฉะนั้นอยู่ก็มีความสุขไปก็เป็นความสุขท่านยังบอกว่าสุขโตสุขโตไปเป็นสุขไปเป็นสุขต้องอยู่เป็นสุขมันยังจะไปเป็นสุขได้ ถ้าอยู่เป็นเป็นทุกข์เออมันจะไปเป็นสุขโตได้ไงก็ไปเป็นทุกขโตแต่นั่นแหละ มันก็ไปเป็นทุกข์แต่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นอย่าพากันประมาทนอนใจทั้งภายนอกและภายในภายนอกก็คือการระมัดระวังป้องกันดูแลรักษา ธาตุขันธ์ร่างกายของเราเองภายในก็ก็รีบเร่งอบรมจิตอบรมใจของเราให้สมบูรณ์ด้วยข้ออรรถข้อธรรมขึ้นมา อยู่วันหนึ่งวันหนึ่งให้มีความภาคความเพียรอย่างสม่ำเสมอจะเดินจงกรมหรือจะนั่งภาวนาก็ตามเถอะการพิจารณาธรรมอยู่ในอิริยาบถไหนก็พิจารณาได้ทั้งนั้นแหละ อยู่นอกทางจงกรมก็พิจารณาได้ในทางจงกรมก็พิจารณาได้อยู่ในที่นั่งภาวนาก็ได้นอกที่นั่งภาวนามันก็พิจารณาทำได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าใช้ปัญญาปัญญามันใช้ได้อยู่ตลอดเว้นแต่นอนหลับเท่านั้นแหละ มีสติมีปัญญามีสติตามรักษาปัญญาคอยแนะสอนหาอุบายวิธีการต่างๆทั้งหลายในของแง่อรรถแง่ธรรมมันมามาชำระมาปัดกวาดจิตใจของเราซึ่งเต็มไปด้วยเพลิงของกิเลสที่มันแผดเผาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าตัวใดที่มันแสดงตัวตนออกมาอย่าไปยอมมันเท่านั้นแหละ <coughs> การยอมกิเลสไปเรื่อยๆมันก็เป็นข้าทาสของกิเลสไปไปก็เกิดเป็นความเคยชินคุ้นเคยก็เลยไม่ไม่รู้สึกไม่รู้สึกไม่รู้ไม่รู้สึกกลัวเกรงอะไรกิเลสอะไรเลยเพราะนั้นเมื่อเราไม่รู้จักกลัวเกรงกิเลสอะไรกิเลสมันก็เข้ามายิ่งครอบงำเราได้ยิ่งเป็นข้าทาสของกิเลสใหญ่ขึ้นมา เพราะฉะนั้น <coughs> เราอย่าประมาทนอนใจ กิเลสจะตัวตัวตัวเล็กตัวใหญ่ตัวพ่อตัวแม่ขนาดไหนก็ตาม ถ้ามันแสดงตัวตนออกมาแล้ว ไม่ว่าความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิ อันนี้แหละเบื้องต้นก็ใช้ขันติความอดทนอดกลั้นต่อมัน อย่าไปยอมเป็นข้าทาสของมัน ความอดกลั้นใน ที่ที่จะควบคุมมันให้อยู่ในขอบในเขตเท่านั้นแหละนี่แหละ มันก็เป็นศีลขึ้นมา ศีลนี่แหละจะเป็นจะเป็นอำนาจของการควบคุมกิเลส ในระดับหยาบให้มันอยู่ไม่ให้มันไม่ให้มันไปไปคว้านเอาเข้ามาเอาอาหารเข้ามาหล่อเลี้ยงมัน นั่นแหละเพราะฉะนั้นศีลนี่จะเป็นการควบคุมกิเลสอย่างหยาบมาต่อจากนั้นก็ใช้สมาธิ สมาธิความภาคความเพียรในการอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบ เพื่ออบรมให้จิตไม่มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคง จิตที่มีสมาธิมีความตั้งมั่นแล้วเนี่ยนะ กิเลสอย่างกลางมันจะเข้ามาครอบงำจิตใจเราไม่ได้เรามีแต่ขวาดล้างกิเลสอย่างกลางให้ออกไปออกไปเบาบางออกไปเบาบางออกไป นี่แหละด้วยอำนาจของสมาธิจากนั้นปัญญา ปัญญาเข้ามาคลี่คลายพิจารณาเห็นตามสภาพความเป็นจริงของมันอยู่สม่ำเสมอเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะอยู่อิริยาบถไหนมันก็พิจารณาได้ทั้งนั้นแหละอย่าอยู่เฉยๆไปการอยู่เฉยๆแล้วจะให้ก่อเกิดเป็นเป็นปัญญาไม่ได้หรอกปัญญามันจะเกิดขึ้นมาจากการคิดการค้นการคลี่คลายการพิจารณาการแยกแยะตามสภาพความเป็นจริงของมันเนี่ยปัญญานี่แหละจะไปคุ้ยเขี่ยขวาดล้างกิเลสอย่างอย่างละเอียดที่มันฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของเรามากี่ภพกี่ชาติให้เบาบางจืดจางไปทั้งถึงพังทลายออกไปจากจิตจากใจของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราตื่นตัวอย่างนี้แล้วเป็นบุคคลผู้สมบูรณ์ในธรรมแล้วเอ้า แต่ สุดวิสัยของเราแล้วจะตายเมื่อไหร่ก็ตายจะป่วยเมื่อไหร่ก็ป่วยจะแก่เมื่อไหร่ก็แก่เพราะมันเป็นธรรมชาติของมันเมื่อเราเกิดมาแล้วมันก็มีความแก่มีความเจ็บมีความตายเป็นของธรรมดาเมื่อถึงคราวแก่เราก็รู้ตัวแล้วมันเจ็บมันแก่ เราจะมีเรามีหน้าที่ เรามีความสามารถจะเกี่ยวข้องกับความแก่ได้ยังไงเราก็เกี่ยวข้องกับมันไปไปตามหน้าที่พาราหะเวปัญจขันธาเวลามันป่วยขึ้นมาเรามีหน้าที่จะจะเกี่ยวข้องกับความป่วยยังไงเราก็เกี่ยวข้องกับมันไปตามหลักพาราหะเวปัญจขันธาอีกเช่นกันน่ะเอาถึงเวลามันจะตายจริงๆหรืออ้าวมันจะตายก็ตายเลยเราจะเราจะมาเกี่ยวข้องกับความจะตายได้ยังไงเพื่อไม่ให้มันตกต่ำก็ตามเกี่ยวข้องกับมันตามหลักพาราหะเวปัญจขันธาอีกเช่นกันนั่นแหละก็เกี่ยวข้องกันไปเกี่ยวข้องกันไป เป็นหน้าที่แต่มันไม่ใช่เราเราไม่ใช่มันเนี่ยมันแก่ก็ไม่ใช่เราแก่ มันเจ็บมันก็มันมันก็เจ็บไม่ใช่เราเจ็บเจ็บก็เป็นตัวหนึ่งแก่ก็เป็นตัวหนึ่งตายก็มันก็เป็นตัวหนึ่งเท่านั้นแหละเป็นอาการหนึ่งอาการหนึ่งเท่านั้นแหละเราก็เป็นผู้เข้าไปรู้ความแก่ความเจ็บความตาย ถ้าเขาไปรู้เราไม่ไปแบกหามันมันมันจะมีอะไรหนัก ไอ้ที่เราทุกวันนี้เรารู้อยู่แต่เราไปแบกหามมันน่ะแบกหามมันก็หนักเท่านั้นแหละทำไงมันก็ต้องปรงวางปรงวางเราจะปรงวางได้ได้ยังไงปรงวางด้วยการพิจารณาเห็นตามสภาพความเป็นจริงมันไม่มีมันไม่ใช่เราเราไม่ใช่มันอ่าพอเห็นชัดเจนว่ามันมันมันจริงของมันเราจริงของเราเลยนะต่างอันต่างจริงมันก็แยกกันออกเท่านั้นแหละ นี่แหละการการตื่นตัวในการประพฤติปฏิบัติธรรม อยู่อย่างสม่ำเสมอแล้วเชื่อถึงความเจริญในธรรมย่อมเกิดขึ้นมาในพวกเราถ้าความเจริญในธรรมเกิดขึ้นมาอยู่ในในพวกเราแล้วอยู่ในสภาพไหนสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตามเถอะ มันไม่มีอะไรจะมาหวั่นไหวได้หรอกเพราะมันเป็นธรรมชาติของโลกอันหนึ่ง เรามันอยู่เหนือโลกแล้ว เราเป็นผู้รู้แจ้งโลกแล้ว มันไม่ได้อยู่ใต้โลกเพราะฉะนั้นท่านจึงท่านจึงบอกว่าบุคคลบุคคลอยู่กับโลกเนี่ยมันมีอยู่สามประเภท ประเภทหนึ่งอยู่แบบแบกโลก ประเภทประเภทที่สองอยู่แบบอิงโลก ประเภทที่สามอยู่แบบเหนือโลกเห็นไหม อยู่แบบแบบโลกแบกโลกมันเป็นไงมันหนักไหมล่ะโลกมันทับอยู่บนบ่าไหล่มาแบกโลกทั้งโลกมามาเป็นของเราเนี่ยนั่นแหละปุถุชนทั่วไปเนี่ยมันอยู่แบบแบกโลกนะใช่ไหมอยู่แบบแบกโลกมันก็หนักอะไรเข้ามากระถมเข้ามาถมเข้ามาแบกเข้าไปหนักเข้าไปทับเข้าไปทับเข้าไป เนี่ยแหละผู้ผู้ประพฤติปฏิบัติทรงอรรถทรงธรรมอยู่ในระดับหนึ่งอ่ะมันก็ผู้ผู้อิงโลก อิงโลกมันก็ยังพอเบาบางพอเบาบางพอ พอสบายขึ้นมาบ้างมันไม่หนักเหมือนผู้แบกโลกเห็นไหมนี่แหละผู้ผู้ที่มีอรรถมีธรรมขึ้นมาในระดับหนึ่งก็อยู่แบบอิงโลกเนี่ยแต่ผู้อยู่เหนือโลกนี่แหละมีแต่พระพุทธเจ้ามีแต่พระอรหันต์อรหันต์นั่นแหละอรหันต์อรหันต์สาวกนั่นแหละอยู่เหนือโลกแล้ว ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยอยู่เหนือโลกไม่มีความทุกข์ไม่มีความเร่าร้อนไม่มีความหนักอะไรกับเรื่องโลกเลยโลกมันจะเกิดมันก็มันก็พอเกิดมันจะดับมันก็พอดับท่านก็เป็นเพียงผู้เข้าไปรู้รู้แต่ธรรมชาติของโลกว่าเขาเป็นเช่นนั้นเองนะเขาเป็นเช่นนั้นมาตลอดอนันตกาลมาแต่ไหนแต่ไรมามันไม่ได้อยู่ในการเสกสรรปั้นแต่งของท่านใดเลยอ่ามันมันเป็นอย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นมาตลอดอนันตกาลเราเราจะเกิดมาหรือเรายังไม่เกิดมาเราจะตายไปแล้วหรือเรายังไม่ตายก็ตามมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการหรือความไม่ต้องการของใครท่านเรียกว่าอนัตตาอ่ามันไม่มันไม่เป็นไม่เป็นไปดังความปรารถนาของเราเพราะฉะนั้นโลกความของมันเป็นโลกมันเป็นเช่นนั้นเองมาแต่ที่เราที่วุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่โลกเป็นวุ่นวายมีแต่หัวจิตหัวใจเราเนี่ยวุ่นวาย วุ่นวายด้วยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเสกสรรปั้นแต่งให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ยุ่งไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะไปชำระที่ไหนเราจะไปชำระที่โลกได้ไงโลกมันไม่ได้ยุ่งนี่เราก็ต้องชำระมาที่ที่ความยุ่งยุ่งมันอยู่ที่จิตเนี่ยคันตรงไหนเกาตรงนั้นอย่าไปเกาผิดที่ผิดทางมันคันที่ศีรษะไปเกาที่หลังถลอกปอกเปิกอ่ะ เป็นบาดทะยักเนี่ย เป็นมะเร็งขึ้นมาได้เห็นไหมล่ะ เอออันนี้แหละต้องระมัดระวังเออมันคันที่ไหนก็ต้องเกาที่นั่นปัญหามันอยู่ที่จิตเราก็ชำระลงไปที่จิตเนี่ยอาศัยกายนี่แหละมาเป็นเครื่องมือเพราะฉะนั้นเราทุกท่านทุกคนอย่าพาประมาทนอนใจในการในการดำเนินชีวิตในการเกี่ยวข้องกับสังคมอะไรต่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่างในสภาพแวดล้อมของเราทุกวันนี้เนี่ยโรคโควิดก็กำลังระบาดเพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนขึ้นเขาบอกว่าเตียงมันจะไม่มีไม่มีให้อยู่ให้นอนเลยเด้อแต่ใครเจ็บไข้ได้ป่วยตอนนี้แหละไว้ไปนอนใต้ต้นไม้นี่เหมือนกับหมูเหมือนกับหมาเด้อบ้านนี้ก็ไม่มีเตียงรับเลยเด้อบ้านนี้มันทุกข์ขึ้นมาอีกเท่าไหร่ล่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามดูแลป้องระมัดระวังป้องกันตัวเองให้มากที่สุดแล้วจิตใจเราก็เตรียมพร้อมไว้เตรียมพร้อมที่จะรองรับทุกสถานการณ์ ดังนั้นด้วยความไม่ประมาทเถอะถ้าเราถ้าเราเตรียมพร้อมอยู่อย่างนี้แล้วแม้ความแก่ความเจ็บความตายอย่ามาถึงเราเราก็อ๋อรู้ตามสภาพความเป็นจริงของมันนั่นแหละต่างอันต่างจริงนี่แหละความประเสริฐของจิตเมื่อเมื่อเราสามารถประพฤติปฏิบัติอบรมจิตยกจิตขึ้นมาอยู่เหนือโลกอยู่เหนืออำนาจของกิเลสทั้งหลายนี่แหละเป็นความประเสริฐที่สุดจึงให้ทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติจนให้จิตดวงนี้อยู่เหนือโลกได้ดังเช่นพระพุทธเจ้าตลอดจนสงสาวกอรหันต์อรหันต์นี่แหละเป็นเป็นความประเสริฐที่สุดของพวกเราทุกท่านทุกคนเด้อ อ่าตั้งใจรับพรนะตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พร เออ ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปันนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา เดโย วิวันจันตุสัมภโล โค วินัสตุมานภวัตวันตรายโย สุขี เท คายโยโกย อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน การุณธรรม วันทันติอายุวันโน สุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสัง มยาเวราโสกาสตุจุปัทวาน อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสตุ ชายาเสติธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวานโนจาโบคังโวทีจยสวาน สัตวาสาจายุจาชีวสิติภวันตุเต ภาวะตุสาปบังการังราคันตุสาปเดวตา สาภาพุทธานุภาเวตาสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปบังการังราคันตุสาปเดวตา สัมปะธัมมานุภาเวตาสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปบังการังราคันตุสาปเดวตา สัมปสังฆานุภาเวตาสทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกันดูแลแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อทานอาหารซะก่อน พากันจัดทานอาหารกันซะก่อนเด้อลูกหลานเด้อ